ถ้าบอกว่าอันเนี้ยคือมะนาวจะเชื่อกันไหมเนี่ย มันเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลย ส้มพันธุ์แปลกๆ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยกินได้ทั้งเปลือกเลยนะ ต้นไม้ต้นนี้อายุ 1,000 ปีครับ ในงานนี้เหมาะเลยสำหรับของสวยๆ งามๆ แปลกตา แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เขามัดรวมมาให้แล้วในงานนี้ เป็นงานเกี่ยวกับพันไม้นะ พืชพันธุ์ ไม้ประดับผลไม้ แล้วก็อุปกรณ์ของตกแต่งบ้านสวยงามแบบบ้าน เดี๋ยวผมพาไปชมครับ กับงานนี้เลย บ้านและสวนแฟร์ 2023 ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ
บอกได้ว่าภายในงานโซนเยอะจัดๆเลยใครจะไปไหนก็ไปดูแผนที่กันก่อนนะแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับผมคนที่รักต้นไม้อย่างยศเหยี่ยวที่ดินเนี่ยมุ่งไปโซนนี้ก่อนเลยครับ Plant Zone นี่แห่ Plant Zone ครับโซนต้นไม้โอ้โห ผมเห็นละลายตาเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามีวันหมดวันมี2วันหมด2วันนะครับผมเวลาผ่านไปไวจริงๆนะสำหรับคนที่ดูต้นไม้นี่ใครพกพันหมดพันครับใครพกหมื่นหมดหมื่นครับผม ไปกันครับตระกูลบอนนะ สวยทั้งนั้นเลยนะที่เขามาโชว์นี่คือแต่ละร้านอ่ะมันจะมีแต่ละร้านเขาก็จะเอาแบบตัวเด็ดๆของแบบ ตัวท็อปๆอ่ะของแต่ละร้านเลยเขาเอามาเนาะ ใครชอบนะครับผมก็ลองดูได้นะสวยๆทุกต้นเลย เดี๋ยวนี่อย่างบอนก็มีโซนประกวดด้วยอันนี้เป็นโซนประกวดบอนสวยเนาะลานประกวดพันไม้เลย โอ้ดูแต่ละต้นเนี่ย ดูทรงดูใบ จวดจวดเลยนะใครมาก็ชอบโซนไหนเขามีโซนให้ชัดเจนครับนะเขาเลือกสรรชัดเจนเลยครับผมมีกระบองเพชรมีหมดครับนะใครชอบโซนไหนก็ไปแล้วครับจัดไปครับแล้วก็มาถึงต้นไม้พันปีที่บอกเลยมันก็คือต้นมะกอกโอลีฟนั่นเองครับผมนะต้นใหญ่เลยคือมีหลักร้อยปีหลักพันปีขึ้นน่ะดูลายตาเลยผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะที่ถามเขาโอ้โหแต่ว่าช่วงนี้ดาราเขาฮิตกันจริงๆนะสำหรับต้นมะกอกโอลีฟเนาะใครสนใจก็ลองไปดูได้ ใบมันจะมัวๆหน่อยมันเหมือนคล้ายๆฝุ่นเกาะมันจะแยกกันนะระหว่างสนใบพายกับมะกอกโอลีฟมันจะคล้ายๆกันอุ้ยมันมีลูกด้วย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยต้นไม้ อันเนี้ยต้นนี้คือประมาณสัก100 ปีนะเนี่ยต้นเนี้ยประมาณสัก100 ปีมีลูกมาก็จ้อง
เนี่ยลักษณะใบเหมือนกันเลยอันเนี้ยสนใบพายนะมันเหมือนต้นมะกอกโอลีฟเลยแต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีฝุ่นเกาะมันไม่มีคล้ายๆฝุ่นเกาะแต่สนใบพายก็สวยนะส่วนเรื่องราคาของต้นมะกอกใช่ไหมครับนะ อย่างต้นละ100 ปีเนี่ยอย่างเงี้ยต้นละหลักร้อยปีก็ประมาณสักครึ่งล้านครับนะแล้วก็ต้นละพันปีก็อย่าไปพูดถึงครับนะหลักล้านขึ้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมเห็นราคาแล้วก็หนีเลยหนีมาซองของตกแต่งบ้างดีกว่านะสวยๆทั้งนั้นสไตล์โรมแบบเนี้ยสไตล์เวนิสผมชอบมากนะไอ้ตัวขาวๆแบบเนี้ยเนาะแต่มันไม่ได้มีแค่ของตกแต่งสไตล์นี้เท่านั้นอันนี้ผมถ่ายแค่ผมชอบนะอันนี้เขามาตกแต่งให้ดูนะครับนะใครสนใจก็เขารับจัดได้เนาะอุ้ยไอ้นี้ต้นอะไรเนี่ยชื่อแปลกๆชื่ออยากขายจ้า เนาะโอ้แปลกดีเหมือนกันเนาะไอ้ต้นแบบนี้ไหนดูลูกมันสิ
โอ้นี่คือต้นอยากขายจ้าเนาะ ล้อเล่นครับ <laughs> เบญจมาศเงิน
เราใช้น้ำหนักการกดดันขึ้น เนี่ยครับ นี่คือแก้อาการปวดหัว
เดินเหนื่อยเลยแวะโซนนี้ซะหน่อยผมแก้ปวดเมื่อยหน่อย
ตาลายตาผ้ามัวปวดไมเกรนปวดขมับ
เนาะมีหลายโซนครับลองมาชมไม่ได้มีแค่บ้านและสวนเนาะก็มีองค์รวมทั่วไปนะครับสุขภาพก็มีของกินก็มาครับนะพักผ่อนกันได้ยามเที่ยงยามเช้านะมียัน4
กดไป จะรู้สึกปวดไปที่ ศีรษะ ปวดนิดนึง
ทุ่มเลยครับของกินผมก็เห็นแล้วอดใจไม่ไหวก็เลยจัดมาชุดหนึ่งแบบนี้เลยอ้าวของแจก อันนี้ก็เป็นส้มจิ๋วที่ผมบอกว่ากินได้ทั้งเปลือกเลยเนี่ยชื่อส้มก็ตามในส้มเมดิเทอร่าเนาะผมไม่ได้มีโอกาสได้ชิมนะเพราะว่าคนชิมเยอะมีโอกาสแค่ได้ถ่ายเองเนาะก็เป็นประมาณนี้เนาะมันเป็นลูกเล็กๆนะมันโตเต็มที่แล้วก็ลูกเล็กๆที่ถามเขาอะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น มะนาว เนี่ยมันจะมีเลมอนกับมะนาวเนี่ยมะนาวที่บอกก็คือมะนาวคาเวียร์ตามนี้เลย นะสายพันธุ์ตามนี้เลยครับเม็ดมันก็จะเล็กๆเหมือนไข่ปลาคาเวียร์จริงๆนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบ <laughs> เล็กๆร่วนๆแบบนี้เลยเนาะก็แปลกดีนะแต่เกรงใจไม่ได้ขอชิม ใครไปใครอยากได้ก็จัดไปครับผลไม้แปลกๆรับคฤหาสน์หรูๆสักหลังไหมครับนี่ผมเองก็ว่าจะสร้างสักหนึ่งคฤหาสน์นะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนไม่ได้หมายถึงไม่มีที่นะหมายถึงตังค์อะผมจะเอาที่ไหน มาบ้านของจริงที่เขายกมาทั้งงานมั่งอันนี้ก็เป็น แหมถ้าเอาไปตั้งแบบตากอากาศหน่อยก็ดีเนาะเพราะมันมีชั้นลอยอยู่ด้านบนด้วยเหมาะกับที่โล่งๆที่โปร่งๆเนาะที่ภูเขานะแจ๋วเลยใครมางานนี้ได้บ้านแล้วราคาที่ดินก็เหมาะเลยครับผมแนวภูเขา แนวแม่น้ำแนวที่ไร่ที่นาที่สวนหรือจะหาบ้านสวนนะก็มีนะครับลองเข้าไปชมในช่อง289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรครับมีทั้งเฟซ TikTok YouTube เลยนะลองเข้าไปชมกันได้สำหรับใครที่เลือกบ้านแล้วไม่มีที่คัดเอามาแต่เน้นๆคุณภาพทุกแปลงหรือว่าจะรับทำโฆษณาขายที่ดินได้ก็มีนะใครมีที่ดินแล้วอยากขายก็ลองติดต่อได้ครับ ไปชมบ้านกันต่อพูดมานานแล้ว นี่ผมชอบตัวเฟอร์นิเจอร์นะมันดูเข้ากับบ้านดีเน้นแบบสีสว่างโมเดิร์นเรียบๆเนาะก็สบายตาดีนะให้ท้ายว่าหลังนี้เท่าไหร่จาก 800,000 นะเหลือ 64,000 เท่านั้นนะคุณผู้ชม โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย2ห้องนอน2ห้องน้ำ 64,000 สัตว์ที่ไหน 760,000 ครับ แค่หยอกเล่นนะอย่าเครียดเดินไปกันต่อเลยก็มาสะดุดตากับความระยิบระยับของโซนนี้เลยโซนไฟ chandelier เนาะ เรียกได้ว่าใครที่ชอบความสะท้อนแสงวิ่งวิ่งวับวับเป็นแบบกระหลัดนะโอ้โหเอาไว้ตกแต่งบ้านนะก็จัดไปถ้าเกิดว่าทรัพย์เหลือส่วนเรื่องราคาก็ลองไปถามเพื่อนในคอมเมนต์ดูนะครับว่าราคามันเท่าไหร่ส่วนผมก็ไปโซนอื่นต่อดีกว่าเนาะชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาที่น้ำตกก็ต้องจัดชุดแคมปิ้งซะหน่อยเนาะมีหลายแบบเลยให้เลือกลายตา ลองไปนั่งดูก็เกิดกิเลสเลยอยากได้ขึ้นมาอีก เอาเป็นว่าผมเดินไม่หวัดไม่ไหวจริงๆทั้งโซนของตกแต่งบ้านที่เขาเอามาจัดบูธโชว์ประตูหน้าต่างฝ้าโอ้โหและอีกหลายอย่างมากเลย ผมพาไปดูไม่ไหวจริงๆวันนี้ผมพามาดูแค่สิ่งที่ผมชอบ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะ นี่ใคร อยากมางานก็จัดไป ปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้าเตรียมตัวไว้เลยครับ ใครที่มาแล้วก็คงได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่มา ผมก็แนะนำให้มานะ ลองมาสักครั้งหนึ่งนะ ปีนี้ไม่ทันไม่เป็นไรก็ปีหน้าเจอกันได้ครับ จะได้มาอัปเดตกันว่าเขามีอะไรใหม่ๆเจ๋งๆกันบ้าง กับบ้านและสวนแฟร์